มาแล้วครับคุณนพห้าอครับ ก็อย่าลืมนะครับคอนเซ็ปต์ของคุณนพนะครับ จิตที่ผ่องใสอยู่ในกายห้าอนะครับ อยากรู้ว่าห้าอมีอะไรมั่งก็ติดตามคลิปคุณนพกันนะครับ วันนี้คุณนพจะมาพูดถึงอที่ห้านะครับ คืออารมณ์นะครับ อารมณ์มันก็แยกเป็นอารมณ์ดีกับอารมณ์ไม่ดีนะครับ อารมณ์ดี ก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เกิดอารมณ์ดีนะครับ อารมณ์ดีนั้นมันก็ทำให้เกิดกุศลจิตนะครับกุศลจิตก็คือจิตฝ่ายดีจิตคิดบวกนั่นเองนะครับ วันนี้คุณโนตจะมาพูดถึงว่า จิตที่คิดบวกนั่นคือจิตที่คิดดีเกี่ยวกับตัวเรานะครับคือ อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครเด็ดขาดนะครับ เป็นตัวของตัวเราเองจงภูมิใจในตัวเราเองนะครับอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทุกเรื่องนะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วจิตเราจะเศร้าหมองนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ นี่คือกุศลจิตนะครับ ขอบคุณนะครับจากคุณนพ ติ๊กต็อกนะครับติดตามได้นะครับ